เพื่อตัวเอง
หาสล็อตมาแทนผมเลยนะ
ทำไมอาชาโคโดนแหละ
มันโดนใบเหลืองอะเขาไม่ยอมคือไม่พูดยังไงก็ไม่รอไม่ยอมอะไอ
แล้วใบเหลืองมันมันโดนอะไรอะ
ไม่ไม่หลุดผมผมเป็น whitelist event ไงแล้วผมยังไม่เป็น whitelist แก๊งอะมันมันโดนปลดอะ
ใช่เหรอ
ใช่
มันมันเล่นอย่างนั้นเลยเด็
ใช่มามาเอา จี ที บี ไปได้ไหมมันน่าจะไม่เกี่ยวกับของผมอะอยู่อยู่อยู่ไหนอะอยู่แถวเบลล่างปะ
อยู่เบลแดงครับ
เดี๋ยวไปเอา จี ที บี ให้ก็ได้ปะไม่เดี๋ยวรอดไปเอา จี ที บี ไปก็ได้
ไม่เดี๋ยวอยู่นอกเองหรอ
ครับว่าไงครับ
นี่ไง
มีข้าวในแลนด์ไหมครับพี่
ใครอะ
ไม่มีเลยครับ
โอเคครับ
รันให้นะ
ที่ใครก็ได้อะไรมันไม่ยอมเลยเหรอ
โอ้มันไม่ยอมมั้ง
ทำไมหลุด
เทลมึงระวังไว้ด้วยเด้อเราก็ whitelist event นะลองไปจุดดูละ
ผมเติมน้ำมัน
ช็อกอยู่เลย
ของกูอะนะไม่ใช่ไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่า
กูกูอะนะไม่ใช่
เปล่ามึงลองไปจุดดูเลย
เดี๋ยววะ
คือมันมันเหมือนประมาณว่าผมตายปุ๊บแล้วผมกดวอลไงแล้วไมค์มันค้างอ่ะอ่า
ไม่มันเป็นเคสที่แบบ
เหมือนแบบบ่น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 กับคนดูแค่นั้นเองก็เลยกลายเป็นแบบ
แต่น่ากลัว
เออเออว่ะไม่เป็นไรก็วันนี้ก็เซฟเสียแล้วพรุ่งนี้เขาจะเปลี่ยนเป็น whitelist ไอ้นี่ให้แล้วนี่
มัน
ซวยว่ะ
มันไม่รู้ว่าเขาจะแจกวันนี้เลยหรือเปล่าไง
เราไปถามสภาดูไหมล่ะเพราะยังไงมันมันในนี่อยู่แล้วอะ
มันสามารถแบบเข้า whitelist แก๊งได้ไหมอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะ
ยูโน่มา
ลอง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 ไปคุยกับทะเบียนราษฎร์ก่อนดิ
มันเขาอยู่วะตอนเนี้ย
นิดหน่อยมันก็เอาวะไอ้เหี้ยแค่ไม่ไม่ค้างคุยกับคนดูไอ้สัตว์
ไปไหนอะ
ถึงตี
มันจะแค้นที่อะไรเขาขนาดนั้นวะ
ลองลองไปถามได้ไหมมันขึ้นอีกวันหนึ่งแล้ว
ขี้แค้นที่อะไรวะขี้แค้นไว้ไอ้เหี้ยแก๊งทุเรศไอ้สัตว์ฟังปากกูแก๊งทุเรศไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคนทำมาหากินเขาไม่ค้างแล้วมึงเขาจะตีมา stream หารายได้เขาจะ stream มาสนุกไอ้สัตว์เขาไม่ได้อะไรอ่ะมึงซะหน่อยไอ้เหี้ย
อีเวนต์ไง
เขาจะ stream เขาคุยกับคนดูไอ้สัตว์
มันโดนมันโดนแดง
ดูมีปัญหาเยอะนะไอ้เหี้ย
เหลืองเหลืองอีเวนต์อ่ะ
เขาบอกแดง
เลยบิน
ดูมีปัญหาเยอะนะไอ้สัตว์ไม่คนดูเข้าใจป่ะไม้หลุดอ่ะมันเป็นเหตุสุสุขวิสัยเว้ยมึงมึงเข้าใจป่ะไม้หลุดอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามึงห้ามให้ไม้หลุดได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้เว้ยบางทีคนมันไม้หลุดเองมันไม่ได้ตั้งใจเว้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วมึงให้แล้วมันไม่ได้มีผลกับ story นะเว้ยมันคือกิจกรรมเลยเว้ยมันคือกิจกรรมงัดงัดงัดปูนไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยปูนอ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันสามารถมันผิดกฎประเทศไหมมันผิดเว้ยแต่มึงแต่มึงเข้าใจคำว่าแบบไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะกูหาความ ผมกูหาหาแบบ หาความใจบุญกับแก๊งไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเงินประชาชนยังบิดเลย ไม่ไม่พูดดีกว่าไอ้สัตว์ทุเรศ
ใครมีรถแรงแรงปะผมจะไปถามทะเบียนราษฎร์อะว่าว่าแบบมันขึ้น whitelist แก๊งได้ไหม
ไหนชาโคอยู่ไหนอะ
อยู่เบลล่าง
ไอ้เหี้ยชาโคกูเห็นมันตั้งใจเว้ยมันตั้งใจเล่นกูเห็นมันอยู่ทุกวันเลยชาโคอ่ะ กูสงสารมันเว้ย เออมันอยู่ทุกวันเลยเว้ย มันเป็นใจแค้นอะไรเขาขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ถ้าปิดแล้วนี่แต่เขาอยู่ไหม
จะบอกว่าในสิ่งที่มึงทำมันถูกไหมมันก็ถูกเว้ยเออคนทำผิดกฎประเทศ มึงแจ้งเออมันก็ถูกแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยแต่ของนี้กูว่ามันคุยกันได้ปะวะเขาไม่ได้แบบ ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ไปด่ามันซะหน่อยไอ้เหี้ยเขาคุยกับคนดู
ลองพาผมไป ทะเบียนราษฎร์ดูเผื่อมัน อย่างน้อยก็ถ้าสมมติย้ายได้ก็
ไหนอยู่ไหนมาเนี่ยมา มาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา
ดี เนี่ยผมให้คนเนี้ยไปอะใครอะ
ใครคนไหน
ยืนเหมือเนี่ยคนเนี้ย
ไอ้อากามัน ลองไปคุยดูอ่ะ
ลองลองไปคุยกับ
ไม่แล้วตอนตอนหลุดนี่ด่ามันปะ
ไม่ไม่มันมันหลุดคำว่าเย็ด แม่อะไรนะ
อ๋อ
เออ
พูดกับคนดูอะนะ
พูดก่อนดูแบบบนอะ
อ๋อ
แล้วมันก็หลุด
เออเออนี่เข้าใจไปอยู่
เดี๋ยวผมพอมันพอมันหลุดปุ๊บผมว่าผมผมว่าไม่รู้หรอกหลุดไม่หลุดผมว่ากด เหมือนแบบกดกดทีหนึ่งก่อนอะว่าให้มันแบบให้มันไอเนี้ยให้มันหายอะไรเงี้ยนะ
เออ ไม่แล้วสรุปที่เขาแจ้งมาคือเขาได้ยินคำนี้หรือว่าอะไร
เขาเขาก็คือต้นเรื่องเลยคือ คือมารันลูปกันแล้วก็ด่ากันยับแบบด่ากันโดยที่ไม่มีเหตุผลว่าแบบด่ากันในลูปเอาสนุกอะ
เออมันก็กิจกรรมอ่ะ
เออแล้วเขาแล้วก็เหมือนแบบไอ มันก็มีแบบคำเนี้ยหลุดออกมาจากผมเขาก็เลยพี่เขาเลยไม่ยอมบอกว่ายังไงก็ต้องแจ้งไปให้เป็นบทเรียนเพราะมันเพราะมันเคยเพราะมันเคยมีบทเรียนมาแล้ว
โอ้ยยังไง เออ เอาง่ายคือโดนโดนไปละแต่ตอนนี้คือสรุ
พี่เขาอ่ะ เขาเออเขา
สรุปง่ายๆเลยคือว่าเราจะเป็นไวรัสอะไรตอนนี้เพราะว่าถ้าคุยสภาคือไป
ใช่ใช่ ใช่ถ้าสมมติเป็นละ
สภาบอกว่าเราเราจะเป็นไวรัสประชาชนอยู่แล้วอะ
ถ้าสมมติเราเราเราเป็น whitelist แก๊งได้ตอนนี้ก็แค่โดนแค่เหลืองแต่ถ้าถ้าเป็นไม่ได้ก็คือโดนปลด whitelist ดีตัว
มันต้องเป็นไวรัสแก๊งอยู่แล้วดิเพราะว่าเราคุยกับสภาแล้วอะ
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องไปเป็นอะ
เออไปถามทะเบียนราษฎร์ดู
แต่ขอแค่ขอขอแค่สภานั้นมาวันนี้แค่มันรวมมันแล้วก็
ใช่ใช่
แล้วก็ให้ทีเดียว รอรอไอ้เหี้ยไทยอาร์นี่กูบอกยังไงก็โดนพวกกูแน่ไอ้เหี้ยเหมือนแบบมาปู story ให้พวกกูแบบอยากอยากตีเหี้ยอะไรเงี้ยกูบอกเลยกูขอแบบถ้าสมมติพวกกูไปตีจริงๆนะถ้ากูมีโอกาสได้ตีพวกมึงนะกูขอแบบสูสีนะไอ้สัตว์กูขอแบบไม่ไม่โง่แล้วกันกูขอแบบมันๆแล้วกัน ถือว่าแบบนัวๆกันไป
ฮัลโหลครับ
ไม่ใช่ไทยอาเอ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อย แก๊งแก๊งอะไรแก๊งอะไร
มันเขาคือประชาชนเขาเคยโดน เค โอ ดี แจ้งมาก่อนอ่ะเขาบอกเนี้ย
ใครวะ
เขาเคยโดนโดนแบบแจ้งมาก่อนแล้วก็ไม่ยอมอะไรงั้นน่ะเขาเลยมา
อ๋อไอ้เหี้ยกูนึกว่าไทยอาร์ด่าไปเต็มระบบเลยกูเมื่อกี้
เขา ไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าไทยอาร์ไอ้เหี้ย
มันคือมันคือไอไอเนี่ยคืออันเนี้ยคือประชาชนเดี๋ยวมันมีอีกเคสหนึ่งด้วยนะ เคสหน้าเลเบลอ่ะ
อ๋อ เออโทษโทษไทยอาร์โทษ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 แล้วกัน
มันมีเคสหน้าเลเบลแต่นะเรื่องยังไม่ถึง
ขอโทษครับไทยอาร์กูนึกว่าไทยอาร์ไอ้สัตว์ โทษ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 
แต่ถ้าเป็น whitelist ก็ whitelist ไอ้นี่ก็ไม่ซีเรียสแล้ว
คนดูมันก็ไม่เบรกเลยไอ้สัตว์
มันเหลืออย่างเดียวคือต้องเป็น whitelist แก๊งเนี่ยแหละ
อ่ะเดี๋ยวลองถามดูกัน เออทะเบียนราษฎร์ครับ
ครับว่าไง
ช่วยไม่ได้
ปรึกษาหน่อยได้ได้ไหมครับ
ครับว่าไง
คือว่า คือจอมยุทธจะจะขึ้นเป็นไว
เกณฑ์
whitelist ไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ whitelist แกงเพราะว่าพรุ่งนี้มีตีใช่ไหมครับ
อ่า
ถูกถูกถูกไหมครับ แต่แค่ว่า
คือยังไง เราจะเล่นก็เราเราจะเปลี่ยนไปเป็นเป็นเป็นแก๊งใช่ไหม
ที่สภาบอกบอกว่า เออจอมยุทธจอมยุทธต้องเปลี่ยนเป็น whitelist แก๊งใช่ไหมครับเพราะมันมี story
ไม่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 ของของเราอ่ะของเรามันมีบางคนที่ยังติดไปเล่นของ เอ็ม เค เค กับ Diamond Head ตอนนั้นอยู่ไง
ใช่ครับ
แค่แค่มายกเลิกเป็นบริษัทประชาชนเฉย
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือคือคือจะเป็นอยู่แล้วแต่แค่ว่าคือวันนี้แค่รวมคนมาแล้วก็เดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้ทีเดียวใช่ไหมครับ
แล้วอีเวนต์อะ
ๆใช่ใช่ตอนเย็นครับตอนเย็น
อ่าเนี่ย คือคือน้องคนเนี้ย เขาโดน เอ่อไมค์หลุดในกิจกรรมครับแล้วก็เผลอไปด่าแล้วเขาก็โดนแจ้งใบมาพอดีกับพอดีกับวันเนี้ยครับ
เป็นเป็นบริษัทอะไรอ่ะ
คือก่อนหน้านี้เขาเป็นอีเวนต์ครับแต่
อีเวนต์
อ๋ออีเวนต์
ว่าแต่ว่าแต่ว่าวันนี้เขาจะเปลี่ยนอยู่แล้วอะครับเป็นประชาชนอะ อย่างนี้มันมันมันยังไงครับ
อืม
เออมันยังไงครับอยากปรึกษาดูเพราะว่า เพราะว่าไมค์หลุดนี่น้องมันก็ไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่า มันคุยกับคนดูอะครับ
อยู่ที่มุมนายกอะเอาจริงๆนะมันอยู่มันอยู่เออมันอยู่ที่มุมนายกแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยอันดับแรกอะถามว่าปรึกษาผมอะผมยังให้คำตอบได้ไม่เต็มร้อยแต่ถ้าแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วว่าเราก็บอกไปเลยว่าของเราอะจะทำอ่าทางทางทางผมอะติดต่อย้ายย้ายมาเป็นบริษัทวันนี้
ใช่ครับ ผมเลยปรึกษาครับ ใช่ครับเขาเขา
อืมบอกบอกบอก
คุยคุยกันตั้งแต่เมื่อวานเลยครับแต่แค่ว่าวันนี้รวมมามาเอาทีเดียวครับ
อืมอืมนั่นแหละก็คือบอกบอกทางนายกได้เลยถ้าถ้าถ้ามีการแจ้งนะ
ได้ครับ
เออเราบอกเราบอกทางนายกได้ก่อนเลยอันนี้คือเขาจะอ่านายกยังไม่เรียกใช่ไหมหรือว่าโดนไปแล้ว
เรียกแล้วเรียบร้อยคุยคุยแล้วเขาไม่ยอมแบบไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมคือจะเอาใบให้ผมไม่ได้เลยอะ
หมายถึงว่าฝั่งนู้นหรือว่านายก
ใช่ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้น
แต่ลองปรึกษา
นายกให้คุยกันเองแต่
ต้องต้องลองปรึกษานายกใช่
จะลองนายกอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องปรึกษานายกเพราะว่าเราบอกไปเลยว่าเราบอกไปเลยว่าหนึ่งครับทางทางสภานัดนัดให้เราอะมาโยกย้ายวันนี้เพราะว่าทางทะเบียนอะจะเปิดวันจันทร์พุธศุกร์บอกเขาไปเลย
โดน อืม อย่าง
ใช่เราบอกเรามีสิทธิ์บอกเขาได้ครับว่า
ใช่อย่างอย่างอย่างที่บอกครับคือน้องมันผิดมันโดนมันโดนใบอยู่แล้วครับแต่แค่ว่า
เฮ้ยโทษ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 
อืมอืม
ถ้ามันเป็นใบใบริประชาชนอย่างน้อยมันก็ได้เล่นต่อไงมันก็ไม่ได้ตั้งใจแต่แต่
อ่าถูกถูกถูกใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นอีเวนต์อย่างเงี้ยน้องมันไปเลยไงแล้วน้องไม่ได้ตั้งใจด้วยแล้วก็วันนี้มันต้องเปลี่ยนเป็นประชาชนอยู่แล้ว
อืม เอาเอาอย่างนี้เรา เราปรึกษานายกได้ครับบอกว่าบอกว่าทางผมบอกว่าทางผมอะนัดนัดนัดพวกเราอะมาโยกย้ายวันนี้อยู่แล้ว
ได้ครับมันมันต้องทำไงครับ ได้ครับขอบขอบมากครับขอบมากครับทำ
ใช่แล้วก็เรื่องอ่าใช่ทำ
report เลยไหมครับหรือว่าไง
report ได้เลยครับแล้วก็ทีนี้จะบอกว่าเรื่องชุดผม
ผมผมทับไปละ
บอกทางหลักบ้านไปแล้วนะเขาบอกว่า ถ้าไม่ติดอะไรตอนเย็นน่าจะได้เดี๋ยวก็รอดูแล้วกัน
อ๋อเอาเอาสูตรลงก่อนก็ได้ครับคุณอะไรพวกนี้ไม่ต้องก็ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่เอาเอาเอาสูตรเอาสูตรลงก่อนเอาสูตรลงก่อนเพราะว่าผมผมบอกผมบอกไปแล้วว่า
อ๋อ เย็นนี้ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่บอกว่าถ้าถ้าไม่ติดขัดอะไรเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยลองลองลองดูแต่ถ้าไม่เจอก็ให้ใส่เป็นชุดนี้แหละเล่นไปก่อน
อ๋อได้ครับผมครับคือคือถ้าได้ก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวมันไป
ใช่ใช่ อืม
ไปมั่วกับทีมเอ็ดเขาไงผมเห็นเขาทักเพราะว่า
ไม่งั้นเราก็นั่นดิเราเราเล่นกับแก๊งสีอะไรอ่ะ
สีเทาครับสีเทา
สีเทาสีเทาแล้วเราก็ใส่เราก็ใส่สีแดงไปเลยเพราะเราลงสีแดงไม่ใช่เหรอ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปเล่นอย่างแก๊งอื่นเราจะแต่งยังไงก็ได้ให้สีสูตรยังไงก็ได้ให้มันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แป๊บนึงนะถ้าอ่าทีเนี้ยทีเนี้ยเราเราขึ้นเป็นสีอะไรสีแดงป่ะ
ถ้าสมมติว่ากรณี สูตรไม่ทัน ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าสีแดงมันมันมีมันมีชุดรัฐที่สีแดงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ชาโคสามไม่ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงหมายถึงแทนน้องกับสภาครับ
อืมเราใส่เราใส่สีแดงก็ได้ ใช่ครับเราใส่สีแดงก็ได้นะเอาให้เอาให้มันตรงกับสีสูทไปก่อน
ได้อ๋อได้ครับได้ครับ
อ่าใช่แต่ทีนี้เราเรารอเรารอดูหลังหกโมงเย็นก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับขอบขอบคุณสภาด้วยครับ
เออเพราะว่าเพราะว่าผมเร่งผมเร่งผมเร่งเขาไปแล้ว
ได้ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เรื่องนั้นก็ลอง report ถามนายกดูเราก็บอกไปเลยว่าทางผมอะนัดนัดพวกเรามาย้ายวันนี้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเปิดจันทร์พุธศุกร์บอกเขาไปเลย
โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับ
ชาโคมาเนี่ยหน่อย รีรี report ยัง
รีรีรีไปละ
เออยังไงมันยังไงมันต้องได้อยู่แล้วเว้ยเพราะว่า
เออเพราะมันเป็นเพราะเราขึ้นแกงก่อนแล้วไง
เพราะว่าสภา มันเสาร์ไม่มันมันเสาร์อาทิตย์ไงเข้าใจไหมแล้วมันก็ต้องมาพรุ่งนี้แทนยังไงก็คือเป็นยังไงก็รอดรอดอ่ะ
อืมอืม ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยรอรอเขาลงอยู่
แต่ต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องอ่ะ นั่นแหละรอดแล้ว มาเดี๋ย ได้คุณดูครับสมัครไปเลยครับสมาชิกก็สนับสนุนกันหน่อยไหม อย่าบ่นเลยอย่าบ่นเลย ใครไม่บ่นก็ดูซะ
แต่ขับรถอยู่เขาเขาตามได้อยู่ใช่ไหม
ก็ให้เขาลงห่วงอ่ะพิมพ์ report ไปแล้วก็เขียนเลข ไอ ดี ทิ้งไว้อะ
นี่พิมพ์ไปละ ให้เดี๋ยวให้เทลเทลคอยบอกแล้ว
เดี๋ยวเขาลงห่วงอ่ะ มันก็ถ้าถ้ามาจะเขาก็บอกนี่เลย
พูดพูดให้หน่อย ได้ได้
ไหนมาละนายกผู้หญิงอ่ะ
เร็วคุยเลย
สวัสดีครับนายกนายกหรือเปล่าครับ
ครับ
คือจะมาถามเรื่องไอ้เนี่ยครับเอ่อคนเนี้ยครับชาโคครับ เขาโดนใบเรื่องไอ้ ไม้หลุดนะครับเขาเออเขาโดนโดนใบช่วยๆอยู่แล้วครับแต่แค่ว่า
ใช่ครับ
เขา เขาจะขึ้นไอ้ยเขาเรียกอะไรเขาคุยกับสภาแล้วครับว่า ว่าเขาจะเป็นใบลิประชาชนนะครับสภานัดมาพรุ่งนี้อะครับ
ครับ
แล้ว แล้วเรื่องไวรัสนี่ยังไงครับ อยากสอบถามดู
หมดนี้ต้องคุยคุยกับทะเบียนราษฎร์คุยกับสภา
ที่คุยแล้วครับสภาก็เห็นว่าคือเขาเป็นคนนัดเองครับว่าจะให้ทีเดียวก็คือวันนี้ครับ
อ่าฮะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาเป็น whitelist ประชาไอ้นี่ไงอีเวนต์เนี่ยครับตอน
ครับ
ตอนวันวันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแต่สภาเขาก็นัดมาวันนี้เหมือนกันว่าให้ให้มาเอา whitelist ประชาชนวันนี้ครับ
อืม
อย่างนี้มันให้น้องมันเป็นแบบ whitelist ประชาชนแต่โดนใบติดตัวได้ไหมครับ
คือตอนเนี้ยของเขาอ่ะไม่มีอาวุธติดตัวใช่ไหมถ้าเขาไม่มีอาวุธเลยอ่ะตามกฎอ่ะมันต้องโดนรีตัว
กดดีตัวหมายถึงว่าไอ้ย้ายย้ายมาเป็นประชาชนอะนะครับ
ไม่รีตัวก็คือแบบลบของออกหมดเลยเริ่มใหม่
ของออกหมดเลยใช่
ทำไมเขาโดนลบอะครับ
ก็เขาไม่มีอาวุธให้ลด tier ครับกฎของเขามันเป็นใบแดงเวลหนึ่งต้องลด tier อาวุธแต่เขาไม่มีอาวุธให้ลดก็ต้องโดนรีตัว
ชาชาโคเอางั้นไหมล่ะ
เออ
มีของเยอะเหรอ
มันมันมีปืนปืนสี่วันของในของในคลังก็นิดหน่อยนะ มันมันจะลำบากตรงที่ไม่มีปืนเนี่ยแหละอย่างเดียว แต่ถ้าเอาอาวุธสปอนไปแลกก็ไม่น่าจะคุ้มปะแต่แต่แต่ถ้าแลกกับมีดอะได้อยู่ปะ
หมายถึงว่าให้เอาเอาอาวุธที่ลด tier เนี่ยคือให้เอาเอาอาวุธอะไรไปให้เขา
เอาอาวุธก็คือเหมือนเขาอาวุธไอ้สปอนอะเอามีดไปแลกอะ
อ๋ออาวุธไอ้นี่อะนะอาวุธที่สภาให้ใช่ไหม
ใช่ไม่แลก
กี่กี่เล่มอะครับ
ผมเล่มเดียว
เล่มเดียวครับ
ได้ครับ เดี๋ยวคนถือของ
เอามีดแค่มีดพอ
ต้องตามคนถือของมาให้เขาอ่ะให้เขา
ได้ครับไม่มีปัญหา
ยึด
เดี๋ยวเดี๋ยว report นายกอีกทีก็ได้ครับ คนถือของมามาแล้วอะครับ
ได้ครับถ้างั้นก็เดี๋ยวส่งเขาไปบำเพ็ญก่อนเขาโดนบำเพ็ญด้วย
ได้ครับ ได้ครับถ้าถ้าเป็นพรุ่งนี้เลยได้ไหมครับหรือว่าไงครับต้องวันนี้เท่านั้นหรือเปล่า
พรุ่งนี้คุณเล่นลี่มีไอ้นี่ไปเล่นลี่ไม่ได้นะเขาเรียกอะไรบำเพ็ญอะติดตัว
ถ้าเขาทำอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำให้เสร็จวันเนี้ยครับ
ทำให้เสร็จเลยครับ
กี่พันมันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะมันต้องยี่สิบชั่วโมงนู่นนะ
สี่พัน
สี่พัน
ไม่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมนั่งทำเลย
สี่พัน
ไหวไหวว่าชาโค
มันมีวิธีทำให้ลดได้ไหมครับนายก
มีจ่ายอ่ะ
มันต้องจ่าย
เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ครับ
ถ้าจ่ายก็สี่ล้านนะครับ
ถ้าถ้าให้เหลือพันเอ้ยถ้าถ้าลดลดก็คือที่พันพันหนึ่งก็คือหนึ่งล้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลดชาโคมีตังค์ปะ
ผมเหลือ เหลือสามแสนแล้วอะ
กูมีแสนเก้า
มึงอะมึงโอนให้หมดเลย
อ่าโอเคโอเคครับเดี๋ยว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 
แต่คนเล็กเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ผมเอาให้เจ็ดแสนก็ได้
เอางี้กูมี
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
เอางี้เรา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 ให้คนละห้าแสนโอเคปะ
พี่ชพี่โคเลย
ได้ได้หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
ถ้าให้ทันเขาเล่นลี่อ่ะต้องต้องจ่ายจ่ายปลดอ่ะอืม
หนึ่งหนึ่งแปด
มาโอนโอนไปให้แล้วห้าแสน
หมดตัวละสี่พันละ
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งช่วยกันคนละห้าแสนมา
ใช่ใช่
เอ้ยใครใครในวอลใครใครตังค์เยอะป่ะโอนโอนให้หนึ่ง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 แปดหนึ่งหน่อยคนละห้าแสนลดไอ้ไม้ให้ชาโคหน่อยมันโดนสี่พันไม้บำเพ็ญอ่ะ
สี่พันไม้มันยี่สิบชั่วโมงอ่ะไม่ไหววะ
ใครใครมีเยอะช่วยช่วยกันหน่อย
ห้าช่วยช่วย
อีกเท่าไหร่นะ
มีบัตรประกันกันเหรอ
มีมีผมมีผมมีหนึ่งแปดหนึ่งใช่ไหม
เนี่ย
เลขไงนะ
หนึ่งหนึ่งแปด
เลขเลขอะไร
หนึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่ขาดเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
ขาดล้านห้า
ขาดล้านห้าแต่แต่ในเห็นในวอลว่าจะให้
เนี่ยช่วยคนละห้าแสนวันละโจช่วยเยอะไปมึงมึงต้องใช้ของ
พรุ่งนี้เล่นกันกี่เอ๋ออะคะ
อ่าเมื่อเมื่อกี้โอนโอน
ยี่สิบสาม
เลขเลขไอ้หัวหัวเขียวเลข
ยี่สิบสามเอ๋อเหรอ
เลขอะไร ผมให้คืนห้า
ผมเลขเลขสามพันหกร้อยครับ
เอ็มแล้วเรามีบัตรประกันกันเหรอ
สามพันหกใช่ป่ะ
มีครับคนละใบ
มีครับคนละใบ
ตอนแรก
ใบ
บินร้อยครับบิน
อ่ะฟังนะครับ ตอนแรกพวกผมจะไม่พกบัตรประกันด้วยซ้ำครับ คือ ผมจะเล่นแบบเสี่ยงดวงเลยครับ
ถ้าเออก็คือผม
เฮ้ยดวงนี้มันเสี่ยงไม่ได้นะ ถ้าเอง cast ปุ๊บเท่ากับเองไปเลยนะ
นี่แหละครับวิถีจอมยุทธนะครับ
เออเลิศเกิน
ครับผม
แต่ผมนายกแต่ผมว่ามั่นใจว่าผมไม่แพ้อะดิ
บินร้อยไม่ไม่มีเออด้วย
ไม่ กูฟังปากมาแล้วไอ้นี่น่าจะแค้คนแรก
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้ถ้าถ้าแบบฝีมือเก่งอะไม่เท่าไหร่กลัว cast cast มันตัดเออเลยไง
ฟังนะครับ ยิ่งคุณสงบมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งคิดได้ชัดเจนเท่านั้น จงลุกคืบด้วยยุทธวิธีไม่ใช่ด้วยอารมณ์
แอดมินเลขสามสองสามแปดครับ จะจ่ายมาเลยใช่ไหมสี่ล้าน
สามสองสามแปดใช่ไหม
ใช่ครับ
สามสองสามแปดนะ
สามสองสามแปด
โอนแล้ว
โอเค ก็ทีนี้ก็เหลือยึดอาวุธ
ยึดอาวุธก็
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ก็ได้ครับ
โอเคฮะพรุ่งนี้นะครับแต่ยังไม่ติ๊กถูกนะ
ได้ครับ
ครับผม
ได้ครับก่อนก่อนเล่น story ครับ
ได้ไหมครับ
ฮะ
แว่นผมแทน
โอ้เนาะเก็บไปเถอะเนาะได้ครับขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับนายก
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปไปพักกันเดี๋ยวา
ขอบคุณมาก
โอ๊ยนายกไปละ
ไปไปพักไปพักไปพัก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
Let's go พี่เอารถไปใช้ก่อนไหมพี่คนเนี้ยเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ยเอาก่อนไหม
รถอะไรวะ
จีพีผมอะเอาไปก่อนไหมแม่
รถรถผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วอีกแป๊บ
ไม่ไม่ไอชาโคขับรถอะไร
เมื่อกี้ให้คุณหลอดเขายืมไป
ผม ผมมีจี ที บี
ขายยา
คนคนนั้นอ่ะ คนนั้นชื่ออะไรนะ ผม
อ๋อฝากไว้อะนะ
ใช่
ไม่วันนี้วันนี้ไม่อยู่อะเอา จี ดี บี ไปใช้กันไป
อ่า
เรียกอะไร
เลข
เผื่อไม่กดเปิดใช้วันนี้ละ
หนึ่งแปด มันได้ด้วยมันกิฟ
แล้วมัน
ไม่ไม่ได้ว่ะเอารถเช่า
โอนรถไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนนั้นก็ได้ คนนั้นชื่ออะไรนะ
ไม่เทลเบิกรถไปดิ คนไหน
คนนั้นชื่ออะไรนะที่
ไอยาก้าป่าวะ
อาก้าใช่ไหม
ผมน้ำตาลใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออน่าจะอาก้า อา
โอเคโอเค
อาก้าแหละ